และวันนี้กิจกรรมของเราเกี่ยวกับนี่ กินให้หมดภายในเวลา
ยังรองเท้า
เหมือนรองเท้าจระเข้
อ่ะกลับไปยืน ไป เอาละฮะและสำหรับ อี พี นี้นะครับยังอยู่กับครอบครัวของเราเพราะเราคือครอบครัว
ไม
ไม
โล
โล เอาละฮะแล้ววันนี้อย่างที่บอกนะครับมุมไหนของบ้านก็เป็นที่ที่เราสามารถสรรสร้างกิจกรรมได้เสมอนะฮะเรียกว่า
แอคทีฟที่บ้านกับไมโลค่ะ
และวันนี้กิจกรรมของเราเกี่ยวกับนี่ กินให้หมดภายในเวลา
ยังรองเท้า
ไม่ใช่เหรออ้าวเด็กๆจำได้ไหมเกมนี้มีชื่อว่าอะไร
ยิงบอลให้เข้าเป้า
อ่าเอานะฮะแต่ทุกคนต้องใส่รองเท้าอันนี้นะฮะและที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูกันเราจะนี่ไหนดูเนี่ยอันนี้
อะไรอะไร
ทุกคนใส่รองเท้า
อ่ะพี่ก้าใส่
ใส่รองเท้าเอาละฮะแล้วนี่อ่ะกลับไปยืน
เหมือนรองเท้าจระเข้
เห็นเส้นนี้ไหมอ่าเดินดีๆ
อ่ะดู
ไปยืนหลังเส้นนี้แต่ที่สำคัญนะฮะ เป้าคืออะไร เป้าคือ นี่ฮะ
สังเกตดีๆนะกิจกรรมที่เราสรรหามาเล่นนะ
อ่าฮะ
ไม่ได้มีการเสียตังค์อะไรเลย
ใช่
เราเอาอุปกรณ์ที่เหลือใช้ที่บ้านเอามา adapt แล้วเอามาเล่นอ๋อไม่ใช่ว่าเล่นสุ่มสี่สุ่มห้ามั่วซั่วนะ
มาเล่น อ่า อ่า
เล่นเนี่ยเราจะมีวิเคราะห์มีเอาการออกกำลังกายควบคู่กับการ
ถูกต้อง
เล่นกิจกรรมด้วย
เพราะครอบครัวเรานี่เรื่องสายกีฬานี่เราถนัดอยู่แล้วนะฮะกติกาคือให้ยิงลูกนี้ให้เข้ากล่อง
สายเล่นขอให้บอกเลย อ่า
คนละสามครั้งแล้วแต่ละครั้งถ้าใครเข้าเลขหนึ่งก็จะได้หนึ่งคะแนนใครเข้าเลขห้าก็จะได้ห้าคะแนน
ว้าว
สามครั้งเอามาบวกกัน
ห้าหกคะแนน
ใครทำคะแนนไม่ได้สุดคนนั้นจะได้
โอเค
Champ of Milo
โอเค
ใครคิดว่าจะชนะครับยกมือขึ้น
แม่แน่นอนว้าว
โอ้โหชนะหมดเลยมั่นใจกันไหมครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
ค่ะ
อ่าถ้ามั่นใจแล้วพร้อมเลยใครยกมือก่อนคนนั้นจะได้ยิงก่อนอย่าเพิ่งป้าจะจับตาดูนะหนึ่งสอง
เดี๋ยวรับไป พุทธหมอก ยัง
อ่ะพร้อมนะ ยก อ่ะแม่ยกคนแรกอ่ะโอเคเรามาลุ้นกันนะ
ดูตัวอย่างแม่นะ
คนละสามครั้ง อ่ะพร้อมยัง
หนึ่งสอง
หนึ่ง อ้าวแม่ได้สองคะแนนครั้งที่หนึ่งอ่ะ
สอง
ครั้งที่สอง อ่าครั้งที่สองได้สามคะแนนอ่า
สาม ห้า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 
เป็นห้าคะแนนแล้วนะ
อันนี้เป็นครั้งสุดท้าย
เห็นไหม นี่นี่นี่เนี่ยเห็นไหมง่ายๆที่ในบ้านเราก็สามารถสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆได้นะจริงๆแล้วอ่ะพร้อม ไป
แม่ทำได้ห้าคะแนน
ห้าคะแนนนะฮะ
คะแนนอยู่เลย
อ้าวต่อไป
น้องเกียวขอคนที่หลัง
คนไหนกัน โอ้ย
เสียสละมากเลย
โอ้ย แม่เสียสละเว้ยเสียสละเว้ยเตรียมตัว
อ่ะสามคน
หนึ่งสองยกมือ อ่ะออก้าโอเค
กล้า ก็ไหนบอกของคนสุดท้ายอะเก๋
หนึ่งสองสามยิง อ้าวศูนย์ครั้งที่หนึ่งศูนย์ไปหยิบมาอ่ะพร้อม
เนี่ยยกขึ้นสูง
ไม่ยกไม่ยก
หนึ่ง หนึ่งสองสาม อ้าวครั้งที่สองศูนย์ไป
อ่า
พร้อมยัง พร้อมนะ
หนึ่งสองสาม เอ้
เออไปได้สามคะแนนนะอ่ะพร้อม
ยสามอ่าโอเค อ่าไปเก็บมา
ต่อไป
กูดกับกัด
เอาละหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามกูได้
อ้าวเอาคุยคนแรกอ่ะพร้อมหนึ่งสอง
โอเค หนึ่งสอง สา
โอ้โห
ม
ครั้งที่
กูได้สาม
อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
เฮ้
โอ้
ยหนึ
เป็น่สี่คะแนนนะ
งเป็นสี่
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองเฮ้ย
คือได้หก
เข้าสอง
สองเป็น
เป็นหกหก
หกคะแนนชนะแม่
โอ้ยชนะแม่ด้วยอ่ะ
โอ้ยที่หนึ่งแล้วกูที่หนึ่งแล้วโอ้โห
เออ
เอ้ยเยี่ยมเว้ย
อ่ะให้พี่อ
ต่อไปพี่อ
โอเคหนึ่งสองสาม
อ้าวสามไปสาม
สามโอเค หนึ่งสอง เอ
โอ้โห
อห้า
ครั้งที่สองได้สองคะแนนเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเท่าแม่แล้วเท่าแม่แล้วแต่แพ้กูด
เฮ้ยพร้อมยังหนึ่งสองสาม โอ้ ได้เจ็ดคะแนน
เท่าไหร่วะเจ็ดคะแนนโอเค
อ่าตอนนี้ พี่อพิษที่หนึ่งออกูที่สอง
พี่ออกูด
หรือสาม
แม่ออก้า
เอาแล้วเอาแล้วคนนี้ หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
เกือบโดนหัวม้า
โอ้ยได้สองคะแนนได้สองคะแนน
สอง เย้
หนึ่งสองสามยิง
เอ้ย
ออเกตสองคะแนนแล้วอ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โหได้สามคะแน
สา มโอเค
นห้าคะแนน
เอาแม่
อาตาฟ้า
อ่ะตาป้านะอ่ะพร้อม
หนึ่งสองสาม ศูนย์ค่ะ
มาอย่างเท่
หนึ่งสองสาม สอง
สอ
และกิจกรรมเมื่อกี้นะคะ ก็เห็นกันชัดๆง่ายๆเลยนะคะ เอาบ้านเราเนี่ยเป็นพื้นที่บ้านน่ะเป็นสนามฟุตบอลได้เลย เห็นไหมคะว่าเราใช้ทุกสิ่งอย่างในบ้านได้เลยนะ และกิจกรรมเมื่อกี้นะ ช่วยในเรื่องของการเสริมทักษะระหว่างการมองเห็นและการเคลื่อนไหวเท่ากับว่าน้องๆได้ทำงานพร้อมกันของดวงตาและการเคลื่อนไหวในร่างกายด้วยนะคะ และเบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ น้องๆจ๋าอย่าลืมเสริมพลัง เสริมโปรตีน และเสริมแคลเซียมจากการดื่มนมไมโลนะคะ
อ่าสรุปนะฮะเมื่อกี้ออก้าได้กี่คะแนน
สามครับ
อ่าออเกสได้กี่คะแนนคะ
ห้าค่ะ
อ้า
โอ้โหชนะพี่กาอีกแล้วออกูได้กี่คะแนนครับ
ว กูนะลูก
ไม่รู้ครับ
กูนะหก
หกอ่ะพี่ออนะครับ
เจ็ด
ส่วนป้า
เจ็ด
ศูนย์
แปดครับ
อ่าถือว่าได้อ่ะกิจกรรมแบบนี้นะคะ หาเล่นได้ที่บ้านง่ายๆเลยไม่ต้องหาอะไรมาเยอะแยะ
ฮะ
ยังไม่
ครับ
เลยนะคะ
จบ
มีความสนุกได้มีความสุข
นะฮะ
แล้วก็พ่อแม่ลูกได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วยเออถ้าชอบกิจกรรมแบบนี้นะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ
ได้ออกกำลังกายด้วยนะ ฮะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จ้า
subscribe ให้ด้วยนะคะ
นะฮะ
ติดตามพวกเรานะคะ สี่อ กับ MILO Thailand นะคะ ได้ที่ สอง ช่องทางนะคะ คือ Facebook MILO Thailand นะคะ หรือว่าจะเป็น YouTube เข้าไปที่ MILO Thailand ได้เลยนะคะ
อ่าอ่าแล้วพบกันใหม่นะฮะสำหรับ อี พี ต่อไปเราจะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนานนะฮะมาเล่นกันอีกนะฮะโปรดติดตามพวกเรานะเพราะพวกเราคือครอบครัว
ติดตาม
ไมโล
ไทยแลนด์แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่มาแล้วฮะวันนี้เกตมานะครับแม่เขาทำกล่องสุ่มไง แล้วกล่องสุ่มเนี่ยขายขายไม่ออกไงอ้าวพอปักโอ๊ย
ขายของขายของ นี่
เย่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 
นี่ลูกนี่จะอะไรขนาดนี้เนี่ย
ชนะแล้ว